เอาคนเมา ป่วนหกหนุ่มพิเรน รถป้ายแดงด้วยนะ รถป้ายแดงด้วยนะครับ คนพอคนแม่มันรวย ป่วนหกหนุ่มพิเรน ขับรถขึ้นบนรางรถไฟ จัดหนักเลยเนี่ยตรงนี้มันพิเรนไงก็ให้มันหายพิเรนไปเลยสันดาน นะ เสร็จเลยครับ สมน้ำหน้ามัน พ่อแม่มันฉลาด ลูกมันเลยเฉลียว เขาบอกว่าไอ้หนุ่มขี้เมาหกตัวพิเรนขับรถบนทางรถไฟ ปูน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 มันซ่ามันซ่าจัดหนักไปเลย วิ่งไปจนล้อติด รถไฟวิ่งต่อไม่ได้ ติดค้าง2 ชั่วโมง นะ การรถไฟก็เลยปรับนาทีละ800 บาทก็คือประมาณ 100,000 <laughs> รถเสียบนถนนจราจรจะปรับชาวบ้านนาทีละ100ค่ารถยก500ค่าเฝ้ารถ200ค่าปรับอีก500รถยกเริ่มแล้วลงทุน 1,200 ต่อ1 วันต่อไปก็โดนวันละ200แต่ไอ้สันดานนี่เอารถไปวิ่งบนทางรถไฟล้อติดครับรถไฟไปไม่ได้2 ชั่วโมงการรถไฟปรับนาทีละ800 100,000 คุ้มไหมเนี่ย ฉลาดจริงๆไว้คนบ้านไหนวะเนี่ยฮะ เมื่อตอนเช้ามืดครับสถานีวิทยุจสร้อยรับแจ้งจากกู้ภัยว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์6 ตัว ได้ขับรถป้ายแดงเลยนะ CRV ป้ายแดงโอ้โห Honda CRV ขึ้นไปบนรางรถไฟตั้งแต่แยกโรงปูน จนถึงหลังโรงพยาบาลเพชรเวชระยะทาง2 กิโลมันเมา เสร็จแล้วล้อก็ไปติดค้างอยู่กับรางรถไฟไปต่อไม่ได้แล้วมีรถไฟอยู่ข้างหน้า อ้าวรถไฟก็ปูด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 โอ้เสียงรถไฟเรียกว่ารถมันจะพังแล้วเสียงมันจะไม่ค่อยดังอย่างนี้ ก็ รถไฟก็ไปไม่ได้นะ ล้อติดครับ ทำให้รถไฟต้องหยุดรอที่สถานีรถไฟมักกะสันเจ้าที่กู้ภัยอีก20 กว่านายพยายามช่วยกันยกใช้เวลา2 ชั่วโมงยังไม่สามารถยกได้ไม่สามารถเคลื่อนไปไหนได้ เบื้องต้นจึงต้องให้คนขับขับรถดังกล่าวถอยหลังยาว2 กิโลเพื่อให้พ้นสิ่งกีดขวางถอยยาว2 กม. สันดาน แม่งเล่นกันพิเรนไอ้พวกพ่อแม่มีกระตังไม่น่าเชื่อมีโลกกวนโง่งี่เง่าไอ้สันขวาน ไอ้พวก6 ตัวเนี่ยขับรถ CRV ป้ายแดง ไม่ใช่ความรู้ต่ำๆแล้วครับแม่งกลางนักรอแม่งเลย การรถไฟคิดค่าเสียเวลา รอเคลื่อนย้ายนาทีละ800เป็นเงิน 96,000 บาทหรือเกือบ 100,000 เบื้องต้นคนขับมีการเมาอ้างไม่รู้เส้นทางจึงขับขึ้นมาบนทางรถไฟ อ้างไม่รู้เส้นทาง พี่ขวานเฉาะกะโหลกเปิดสมองมันดูอย่างนี้ มึงคนประเทศไหนเนี่ยขับรถบนทางรถไฟ มึงก็ไปซื้อรถไฟขับเนี่ยไอ้สันดาน มาซื้อรถทำไมเนี่ย โอ้มันน่าจะเปิดเผยชื่อว่ะ เฮ้ย ไอ้เรื่องอย่างนี้ประจานให้มันรู้ไปเลยว่ามันเป็นลูกใครเหล่าเต้านามสกุลอะไรชื่ออะไรไม่ต้องนามสมมุติ ไอ้ชิบหาย เมา มันแดกเหล้าแถวนั้นแหละแถว RCA เล่นผางๆ ไอ้ชุมชนขี้เมาเสียสาวเสียหนุ่มตรงนั้นเต็มไปหมดอะ ขับรถผ่านทุกคืนผมอะ จัดหนักไปเลย ว่าครับนายประภัสจงสงวนยึดรถไว้เปล่า เบื้องต้นจะมีการดำเนินคดีเรียกร้องค่าเสียหายทั้ง6ตัวอย่างแน่นอนเนื่องจากการกระทำกล่าวส่งผลให้การเดินรถไฟลำบากค่าเสียหายเฉลี่ย นะครับก็ แล้วก็รวมถึงรางรถไฟเสียหายประมาณ400 เมตร ทำจริงหรือเปล่ากลัวไปเจอเส้นแล้วไม่เตาะไม่แตะเขาอะที่ท่าน กลัวท่านจะไม่เอาจริงอะกลัวจะไปแค่ข่าวแล้วก็ผ่านไปผ่านมานี่ท่านดูเลยนี่รถใหม่ๆ CRV นะ มีผ้าผูกด้วยล้อมันติดไงสมน้ำหน้ามันสันดาน เนี่ยระยำจริงๆนะครับ นะต้องรอให้ตัด แกล้งรถไฟชนให้มันพังรถไฟแดงเนี่ยมึงเข้ามาเอาขวางทางกูไพเวทไลน์ครับใส่เลยไม่ต้องไปสนใจ นะ แล้วผู้โดยสารที่อยู่บนรถไฟลงมาถือขี้คนละก้อนเฟี้ยงใส่รถมัน ไอ้เวรแค่ระยำจริงๆนะครับ จัดไปไม่ต้องไปสนใจอะนะไม่ต้องไปสนใจ ไอ้เรื่องพวกนี้มีอย่างที่ไหน นะเอามาต่อครับ